ไปนอนเบิ่งทางเหนือผม
หมอนเสียง
ไปนอนเบิ่งอยู่เหนือผม
ผู้สไลด์เบิกทั้งเนื้อผู้ไป ไป สบายดีพี่น้อง กินข้าวพี่น้องเอ้ยแกงเห็ด ขัวจีนาย
กลับสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
พ่อใหญ่พาม ไปมุนยาคูพี่น้องเอ้ยสิไปมุนมาอยู่วัดท่านนี่บ่
บ่
หรือว่ามุนมาตักบาตรซื่อ
อืม
ๆยาคูที่มาอยู่กับเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปที่ขนมกับ
เสี่ยวบักหม่ำเอ้ยตื่นมาแล้วขนมโลด เนี่ยพอ
งัวเบิ่งโลดเด้อ
เนี่ยพอไปนี่ได้ได้จักได้จักทิศนั่นเนี่ยพอนี้ตะวันนี่
ใกล้ก่อนเป็นฉีดก็แล้วมึงจังมา
อืม เอฟซีก็สิถามว่าทำไมเนี่ยพอนี้บ่อยจังเลย <laughs> มีเรื่องไอ้นี้พี่น้องเอ้ยเว้าออกสื่อบ่ได้พี่น้องเรื่องสาวโสก ฝนนี่สิตกเลยนี่
อืมมึง
สบายดีพี่น้อง ที่มึงดูไม้ปีไม้เดือนมันมึงดู
เป็นได้ขึ้น ตกขึ้นนี่ล่างใช่ไหมล่ะ หน้ามันอะ
เขาอยากมาเรื่อยเฮ็ดนะเพราะว่าจับ พี่พ่อว่าแซ่บอยู่หักเข้มจ้ะ ขึ้นนะ เขาเย็นมาเลย
อืม มีใส่ซองติ๊บ แต่ห้องให้เพิ่งเขา มันก็บ่จะคมเด้อกายก็กินดอกมัน
จะไปผู้เดียวจะบอกขึ้น
อืม แม่กายไปสิไปส่ง นะเรื่องแม่ง คือว่าเขาก็เนื่องพอเขาเนาะ
มันบอกมีขึ้นเนาะหน้าเขาเนาะ
หึ หาเรื่องเอาแต่ที่เราที่ขันอยากอ่ะ
ก็ตอนเฮ็ดนี่แหละ
อืม
มันแห้งมันแรงหลาย จีหน่อยยังหลาย
อืม มื้ออื่นไปหาอีก
ไปเราไปสองคนนี่จะแกงใหญ่
อืม สองคนไปดอนจับ
เพื่อตื่มกัน
อืม
สิใช้กับสิไปนำคือกันทางเฮาน่ะสองคนเราก็จะตื่มกัน
อืม
ไปใช้คันได้เงื่งมากกับ โลกก็ได้แกงใหญ่แล้วตื่มกัน ก็ได้บ่มีผู้ใด เกิดเขา
ลงดอน มาเช้าอินทางใต้
เข้าไปแล้ว
ไปละ
อืมเหาะคือแบบ
บ่มีบ่
บ่ได้จักดอกคือ ได้แต่ดอนกลางดอนถึงส่วนมันน่ะนะ นอนต่อหน้าเผลอเป้นะจอเนาะ
เช้าอินกับน้ำกับสเปรย์ต่อกันดินลอมนะลงแล้ว
อือหือ
นะ
มีแต่ลมค่ะส่วนมันลงไปเทหน้าเรา ดอนนาโคกมาต้องหากับเพื่อนหา
ความจะหน้าปะเตาคันแก้วเป็น
ว่า ไปหาในแชนนะแกได้เตอตัวละ
หางหน้ามันเห็นนะ
หาคนนั้นแฟนมาได้
หางหน้าข้างก็เป็นบอก หึ คือยังเป็นป่า
ปัง
อันนี้เห็นเพิ่งเขาหางหน้ามันขังตั้ง ใต้นั่นน่ะ เป็นแล้ว
ข้างหน้าก็ปัจจุบันเนี่ย
อืม ข้างหน้าปัจจุบันและหัก ต่อกันนั่นแหละหักลง
จากเห็นทางเทิงทางเทิงของแฟนไม่ได้ทางเทิง
เฮ็ดเพิ่งเขาแล้ว
นั่นแม่ขนุน
ดอน
บ่อนชวนไปหาน่ะบอก
อืม อ่ะ
แฟนมาแล้ว คือว่า
อืม
แฟนดอนเทิงเนาะ
อืมจ้า
หากกายไปหิมทางมันแฟนแบบ
อืม อ่ามันเรียกเบิ่ง
ลืมหยำจำจน ไหลลงคอจ่อยมันสิหยำกะค่ะ ไปหาทางหน้าบ่ต้องมี หาบ่จักป่า
อืม บ่จักป่าแล้วคนเต็มอยู่หน้าเบิด
บ่จักป่าเฮ็ด
อืม จะมันออกมาใจเนาะ
อืม จะมันออกดอนใด
อืม
ว่าว่าสิหาหมวซั่วได้พี่น้องเอ้ย
อืม มันออกเป็นดอน
อืม
ไม่แล้วก็หาเบิดเลยเปิดปึ่งก็บ่ได้
มันป่าเนาะ ป่าเนาะสิไปหาโลดบ่ได้บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
นี่ น้องยุกิขึ้นมาน้องยุกิอยากได้น้องหมี
อืมไป
เนี่ยมากระทุน
เออ ใจเครื่องใจเครื่องอืม
คนบ่มีเวียก
ใช่แต่ว่าราคาพอ
ยุกิขึ้นมายุกิให้น้ำเลยนี่
อืม
อืม
ไอ้ก็ให้น้องลิ้นค่ะ
น้องอยากได้
เบิ่งค่ะ
อันเดียวสองพัน
ขนมมันมีพอก้อน
อืม
อืม
ยุกิ ยุกิขึ้นมายุกิกะให้อยากได้น้ำเนี่ย
ก็หายเนาะ
หมูบอยกะให้ง่าโลดให้กินบาสไป
อืม อืม
มันมันใหญ่มันสีมันสีมัน
รู้จอดรถในใจเที่ยงปะเตาอีก
มันมันใหญ่มันสีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันไปใช้มันสี เอ้า
สม
อืม
สมน้ำหนา
ของเป่ากระดักกระโดะ
จักรลาหัวจอก <laughs> มีเงินหายเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะภาษีให้ยังเป็นบ้าบ่
อืมได้ที่
แตกเองภาษีให้เบิ่ง
ของโตหักเป่าจนมัน มันกระแตกคือหมากปุ้งฮะ เป่าพอดีมันอยู่ฮะ กูจน
แตกแล้วก็ไปซื้อเอาใหม่สองพันกีบหนึ่งมึงมาหายมาห้องให้ได้ไร
อืม แล้วกูจะเอาเงินหายมา คะแนนอย่ามาเป่ากระโดะกูจะตื่น
เอาเบาๆกันด้อมันก็เหี่ยวแต่ว่า
ไม่ยังสิเหี่ยว
อันนี้นะอันนี้ป้าเวียนแบบนี้
เป่าพอดีเบง
อืม
กูที่เบ่ง
บ่แม่นจะให้เป่าแข็งเว่าระยะเที่ยง
เพิ่นเป่าตื่นบ่มันอยากแตกนะ
มันก็เป่าตื้มเฮ้ย
มันเป่าตื่นไม่ได้นี่หยาดขาวมันแตก
เออน้องประหาหยาดสวยที่
ฮะ หยาดดูที่นะหูมันก่อนเป่า ห้าสิเป่า
บ่ต้องซื้อจบบ่ต้องซื้อจบไปเท่านั้นจบ
อืม
อย่าเที่ยงจบ
อืม
แตกแล้วก็บ่เล่น
คนบ่ ปลาแดกบ่แม่นมันมันออกหูเก่าบ่เปล่าบ่ฮะ เพิ่น
มันแตกอะนะจะเชียงปุ้งมันจะหูเก่าฮะ
ปุ้งย่านมันดอนบ่มันแทงเขา
โว้มันแตกเลยนี่นะ
อืม
แตกแล้วก็ทีมแตกแล้วก็ทีม
อืม
แตกมันนะ
บ่มีไข่เหรอ
อืม
เปไปล่ะ คิ้วเลยนะ
ป้าหมอมาไหนบ้าง ไม่อีพ่ออีพ่อมาให้เราเนาะเดี๋ยวเราอยากนะ
ไม่ให้นะให้กินนะ ทำบ่อิ่มกะ
พ่อแล้วให้เราเนาะ
อืม งานยานะ อืม อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย อันยาหายแล้วของง่ายๆสิหายคิดว่าหายดอกเงิน
เป็นบ้าเหรอ
มึงอย่าเป่าแข็งแห้งแบบนี้ ทำ ฝนตกห้วย งามถึงเพื่อแล้วขาวเฮา
คือมันเผื่อนอกก็เริ่มไปช่องเงินหา
เดือนะ
หืม
มันตัวใด
ตัวได้ก็ได้
เลือกเอา
เลือกอารมณ์ทำนะ
ไปตาน้องอย่ากอดกันแล้ว
เอาเอลซ่าก็ได้
มันบ่มีหรอกอีกอะ
ไม่บ่
บางอันก็ได้บางอันก็บ่ได้
มันทางในบ่ ส่องบ่เห็น
อืม เห็นดอก ให้บ่เห็นเด้ทุกอย่างแน่นาจ้ะ
เบิกกล่องไปช่วยนะ จากกันที่เลย
จาก จังนาที
หมูจักเลขหนึ่งเลขสองแต่
อืม
เอามาเอา เนี่ยนี่กูใบหาพันใบเดียวอ้าว
ไอ้ช่องอัน
เออเหลือพันกีบเหลือพันกีบแล้วมาส่งแม่
น้องนำ
แต่เขาท่อนใบขาดอย่าเอาเด้อ เขาท่อนนะก็เปิดหนึ่งทำไมขาด
ไปซื้อมาแล้วก็มาเป่าให้น้องนำ
เอาไปให้ปล่อย
บอกกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี